สวัสดีค่ะคุณต้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ฟังกสิกรไทยนะในวันนี้ตอนเย็นแล้วล่ะ มองทางยังไงคะขึ้นจริงหรือไม่จริงตอนนี้ค่ะ
ครับ ฮะก็ rebound จากเมื่อวานศุกร์ที่ผ่านมานะครับลบสิบห้า
ค่ะ
สิบหกจุดห้าแปดจุด ตอนนี้ก็บวกขึ้นมา สิบหกจุดห้าเก้า จุด แสดงว่าถ้าเริ่มตัดจากวันพฤหัสนี้ตอนนี้บวกมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะ
ค่ะ อ๋อก็ไม่ได้เยอะนะ
นะแสดงว่าเอ่อแสดงว่าแสดงว่าก็ตีกลับขึ้นมาหลังจากที่เสียหายกันไปในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคือตอนวันศุกร์เนี่ยมันเพิ่งเริ่มมีข่าวใหม่นะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็เลยตีความเป็นทางลบหมดเลยทั้งเรื่องกิฟต์นะครับ เรื่องตัวทาง ไอ ซี เอ โอ นะครับ เรื่องของตัวไวรัสเมอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้บทวิเคราะห์ที่ออกมาหลายๆเฮาก็เริ่มออกในทางที่ลบน้อยลงนะฮะ ราคาหุ้นมันก็เลยตีกลับนะครับ ทั้งกิฟต์เองเนี่ย ถ้าดูประเด็นของการที่เขาจะมีการส่งแผนปฏิรูปใหม่ให้กับ อี ยู ในวันนี้นะครับ แล้วก็ อี ยู ก็จะมีการประชุมกันคือผู้นำนะฮะนะครับ คนก็ตีความว่าถ้าออกมาทางกิฟต์ไม่เอาละชักดาบเลยไม่จ่ายเลยนะครับ แล้วต้องแยกออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าในภาพของตรงนี้ผลในเชิงที่อาจจะมีต่อตัวเลขเนี่ยมันคง scope กันแค่ที่ยุโรปนะครับ แล้วก็ไม่กระทบมากนะ เพราะเงินของเขาคือ คิว อี ตอนนี้ก็ทำกันเยอะมากนะครับงั้น support ตรงนี้น่าจะช่วยทำให้เกิดผลในทางที่ไม่ลบได้นะครับรวมไปถึงโอเคถ้าเป็นบวกนะครับหุ้นมันก็คงต้องดีนะครับนั้นตอนนี้คือเรื่องของกรีซในต่างประเทศเนี่ยทุกคนก็มองเป็นเรื่องปัจจัยบวกมากกว่านะครับรวมไปถึงปัจจัยในประเทศนะครับที่ข่าวเรื่องของตัว ไอ ซี เอ โอ ที่ออกมาให้ประเทศไทยสายการบินประเทศไทยนั้นติดธงแดงนะครับ ถ้ามองทางด้านลบเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็บอกว่าโอ้สงสัยแย่แล้วนะครับ แต่มองทางด้านบวกตอนนี้ก็บอกว่ามีมีสายบางสายการบินมีเรตติ้งนะครับที่ดีกว่า ไอ ซี เอ โอ ด้วยซ้ำไปนะครับ ทั้งการบินไทยเอง ทั้งบางกอกแอร์เวย์เองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต้องรอเจ้าใหญ่คือยุโรปนะครับ จะเข้ามาในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็อเมริกาจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมเพื่อมาตรวจสอบนะครับซึ่งผลออกมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นบางคนก็บอกว่าออกมาน่าจะดีกว่าหน้านะครับทำให้ภาพของการบินในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังดูดีอยู่นะครับ ก็ทำให้หุ้นในกลุ่มโรงแรม แล้วก็หุ้นสายการบิน และหุ้นสนามบินเนี่ยก็เลยปรับตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้คือประเด็นเรื่องของปัจจัยบวกที่เสริมเข้ามาในวันนี้ รวมไปถึงเรื่องของตัวไวรัสเมอร์นะครับ ก็เมื่อวันจันทร์วันศุกร์นะครับ ก็ข่าวลือต่างค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าจะมีพบผู้ป่วยรายที่หนึ่งรายที่สองอะไรก็ว่าไปรวมถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ แต่ณวันนี้ก็ปรากฏว่าก็มีเพียงแค่รายเดียวนะครับ แล้วก็ทางหลักทรัพย์กสิกรไทยก็ประเมินว่าไอ้โรคไวรัสเมอร์เนี่ยนะครับ มันเทียบเท่ากับตัว เอช วัน เอ็น วัน นะครับ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็คือว่าสถานการณ์เนี่ยมันคงยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคงไม่หนักอะไรมากนักนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะรักษาได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีผลต่อภาพของความมั่นใจที่ดูดีขึ้นนะครับ ว่าผลกระทบที่บอกออกมาบทวิเคราะห์หลายๆโบรกเกอร์นะรวมถึงหลักทรัพย์กสิกรไทยก็บอกว่าคงไม่น่าจะรุนแรงแล้วก็แต่อาจจะยืดเยื้อนะครับ ซึ่งถ้ายืดเยื้อไป ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคือยังเกิดเรื่องนี้สักหนึ่งเดือนแล้วไม่เงียบเนี่ยนะครับผลกระทบกับกำไรเราประเมินไว้ถึงประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของกลุ่ม โรงแรมแล้วก็โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าถ้ายืดเยื้อไปยังคุยกันอีกขุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทาง ทางสื่อมวลชนก็ยังตีข่าวอยู่นะครับหกเดือนขึ้นไปนะครับผลกระทบจากกำไรเรามองว่า สิบถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้คนก็มองแค่หนึ่งเดือนนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็เลยปรับตัวขึ้นมานั้นในภาพก็คือว่าหุ้น rebound จากข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มองทางลบน้อยลงนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คงเป็นเรื่องของ การประกาศเลขสำคัญสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับปรากฏว่าก็ออกมาเป็นทางบวกมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าในช่วงของการประกาศในตั้งแต่วันนี้นะครับของอเมริกาคือยอดขายบ้านมือสองนะครับยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนในวันอังคารนะครับแล้วก็ จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งครั้งที่สามนะของทาง ทางตัวอเมริกานะครับแล้วก็เดือนวันพฤหัสจะประกาศตัวเลขรายได้ส่วนบุคคลนะครับรวมไปถึงการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตวันอังคารภาคการบริบริการนะครับในวันพฤหัสทุกคนก็เชื่อว่ามันฟื้นหมดเลย ฟื้นก็แสดงว่าในภาพของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็ควรจะปรับตัวสูงขึ้นไปได้ดีนะครับซึ่งจะสังเกตว่าตอนนี้ราคาน้ำมันถึงแม้ว่าลงลงเพราะว่ากังวลเรื่อง supply นะแต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับก็ทำให้หุ้นในกลุ่ม ตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะครับนั่นคือพลังงานปิโตรเคมีนะครับก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะแข็งแรงนั้นประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับก็ถือว่ามีผลทำให้ภาพของตัวการลงทุนของหุ้นไทยนั้นตอนนี้มี rebound ขึ้นมานะครับล่าสุดก็อยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์แปดจุดหกเก้า นะครับบวกขึ้นมา สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะฮะก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่มูลค่าการซื้อขายก็หดหายไปเลยนะครับเหลือเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับก็ดูนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เมื่อเช้าตรงประมาณแถว หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดเป็นแนวต้านนะครับตอนนี้ทะลุขึ้นมาแล้วตรงเส้นสิบวันนะถัดไปก็คือเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันและเจ็ดสิบห้าวันนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับตรงตรงนั้นจะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับก็กลยุทธ์ก็คือว่าให้ดูกันที่หนึ่งห้าศูนย์ห้านะครับว่าเป็นเด็กนะครับจะสามารถยืนอยู่ได้หรือไม่ครับ
หนึ่งห้าศูนย์ห้าใช่ไหมคะ
ครับผม
ในในรอบนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้หนึ่งห้าศูนย์แปดใช้ในรอบนี้เฉพาะรอบนี้ครับผม
ในรอบนี้ ค่ะรอบนี้ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะถ้างั้นกลยุทธ์แนะนำหุ้นจะแนะนำตัวไหนยังไงคะ
ครับผมก็เมื่อกี้แตะไปประเด็นในเรื่องของตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะครับวันนี้หุ้นในกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดูดีขึ้นนะครับผมก่อนหน้านี้จะชอบหุ้นของ
ค่ะ
พี ที ที จี ซี นะครับซึ่งก็ยังชอบอยู่นะครับแต่วันนี้ขออนุญาตปรับเปลี่ยนมาเป็นที่กองเรือนะครับราคาหุ้นตอนนี้ยังไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะด้วยเหตุผลก็คือว่าเรามองว่าค่าระวางเรือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บี ดี เอ บี เอ ดี ไอ เนี่ยตอนนี้ปรับตัวขึ้นได้แข็งแรงนะครับเราคิดว่าผลประกอบการในไตรมาสที่สองนะครับน่าจะ turn กลับขึ้นมาดีขึ้นนะครับล่าสุดตอนนี้ บี เอ ดี ไอ เนี่ยขยับขึ้นค่อนข้างเร็วนะฮะจากเดิมคือถ้าดูณวันนี้ณช่วงของหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตอนนี้อยู่ที่หก หกร้อยไอ้เจ้าเรียเจ็ดร้อยเจ็ด สิบเก้า นะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับก็เลยมองว่าหุ้นในกลุ่มตัวกองเรือนะครับน่าจะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับแนะนำหุ้นของ Precious Shipping นะครับหรือว่า PSL นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการปรับลงมานะครับก็คิดว่าทางเทคนิคเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น zero ขึ้นไปนะครับแล้วก็ราคากำลังลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน เก้าบาทสามสิบ นะครับก็มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปที่เส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะผ่านได้นะครับถัดไปก็คือแถวสิบเอ็ดบาทยี่สิบนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็เป็นหุ้นของ TTA นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับราคาหุ้นเมื่อวันศุกร์ลงมาเยอะนะครับตอนนี้ลงมาแล้วไม่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันที่สิบสามบาทโดยประมาณนะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบ นะครับก็คาดว่าจะปรับตัวขึ้นไปที่ประมาณสิบสี่ถึงแถวแถวสิบสี่บาทห้าสิบตรงนั้นจะเป็นแนวต้านนะครับอันกลุ่มที่หนึ่งก็คิดว่าในภาพของหุ้นในกลุ่มกองเรือนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่น่าจะกลับมานะครับกลุ่มเก็งกำไรนะครับก็นอกจากตัวปิโตรเคมีที่ชอบในส่วนของ พี ที จี ซี แล้วนะครับก็ชอบหุ้นของ IRPC นะครับด้วยเหตุผลในภาพของตัว ประกอบการนะของเขาจะ turnaround จากในโครงการ ฟีนิกซ์นะครับที่จะทำให้ตัวภาพของตัว IRPC ในไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามจะฟื้นตัวขึ้นมาดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีการ big lot ในการขายออกไปนะครับราคาหุ้นต่ำกว่าราคาในกระดานนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าไม่กระทบในพื้นฐานอะไรนะครับงั้นมองในภาพของตัวการเก็งกำไรนั้นน่าจะดูดูดีขึ้นนะครับทางเทคนิคก็ราคาหุ้นตอนนี้สามารถยืนเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันและเจ็ดสิบห้าวันได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะฮะก็มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปที่ประมาณแถวๆสี่บาทสี่สิบนะครับเราไม่ recommend ในทางพื้นฐานนะครับประมาณห้าบาทต้นๆนั้นโดยภาพก็คือว่าวันนี้ชอบหนึ่งชอบหุ้นในกลุ่ม commodity ครับ
ค่ะ ในส่วนของกลุ่ม Commodity มีอีกตัวหนึ่งที่เห็นขึ้นมาคือ ไอ วี แอล ใช่ไหมคะ
ครับก็ปิโตรเคมีก็ผมคิดว่าตอนนี้แนะนำนะครับว่าน่าสนใจทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะแต่โจทย์ว่า ไอ วี แอล วันนี้อาจจะขึ้นเยอะนิดนึงอ่าวันศุกร์ก็ปิโตรเคมีก็ขึ้นเยอะนิดนึงทั้ง
ขึ้นแรง
พี ที จี ซี และ ไอ วี แอล นะครับมีอยู่ถือต่อนะหุ้นที่ชอบนะแต่วันนี้ถ้าจะเพิ่มพอร์ตนะครับถ้าจะเพิ่มพอร์ตเนี่ยผมเลยกลับไปที่กองเรือนะครับถ้าเป็นกลุ่มใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเดิมทั้งตัว
อ่ะ
ไอ วี แอล แล้วก็ พี ที จี ซี ยังดูน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำ high ใหม่นะครับ high เดิมอยู่ที่แถวแถวยี่สิบแปดบาทโดยประมาณนะครับถ้าทะลุได้เนี่ยเป้าหมายในการปรับตัวขึ้นจะสูงถึง ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบถึงสามสิบบาทตรงนั้นจะเป็นแนวต้านครับ
ไอ วี แอล ใช่ไหมคะ
ครับผม ไอ วี แอล ครับ
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะ ก็เดี๋ยวตามกันไป ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเองนะคะ วอลุ่มยังเบาไหมคะคุณต้น ตอนนี้แค่ สองหมื่น กว่าล้าน
อ๋อก็เบาเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะทุกคนก็ยังกลัวๆอยู่ให้ตกลงเอาไงดีนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เคยเล่นหุ้นนะครับหรือเล่นหุ้นน้อยๆหน่อยนะครับก็เห็นข่าวหุ้นข่าวนี้เป็นทางลบหมดเลยทั้งเรื่องที่เมื่อกี้บอกคือทั้งเรื่องกีฟนะครับทั้งเรื่อง
อ๋อฮะ
ไอ ซี เอ โอ นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของตัวไวรัสเมอร์นะครับก็ทำให้นักลงทุนที่ติดตามข่าวไม่เยอะนะครับก็บอกว่าโอ้ไม่เอาดีกว่านะครับรอให้มีปัจจัยเข้ามาก่อนนะครับหรือว่าอาจจะต้องรอข่าวเข้ามาสำคัญสำคัญค่อยน่าสนใจในการลงทุนนะแต่ณวันนี้นะครับผมมองว่าภาพของการ rebound ที่เกิดขึ้นนะครับก็เรามองว่าในสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนกรกฎาคมเนี่ยทิศทางของหุ้นไทยและของหุ้นโลกเนี่ยจะเริ่มกลับมาดูดีขึ้นนะครับในภาพของตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าความกังวลเรื่องของไวรัสเมอร์ยังมีอยู่นะฮะที่เราบอกว่าเรามีความมั่นใจว่ายืดเยื้อ
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าช้าหน่อยแต่ว่าคงไม่กระทบอะไรรุนแรงเนี่ยแต่สมมติว่าเกิดเหตุการณ์ว่าเป็นเหมือนเกาหลีใต้เป็นคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้านี่เรื่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอันนั้นค่อยว่ากันนะแต่ถ้าตอนนี้คือถ้าสามารถควบคุมได้ก็คิดว่าอินเด็กซ์ควรจะปรับตัวสูงขึ้นไปครับ
ตกลงในมุมกสิกรไทยมองตลาดหุ้นเดือนกรกฎาคมกรอบข้างบนเท่าไหร่คะ
ถ้ามองกันดูสั้นๆนะครับผมก็มองกรอบข้างบนจะอยู่ที่สั้นๆนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม จุด หนึ่งห้าสามสาม
เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งห้าสามสาม
หนึ่งห้าสามสาม
นะครับอ่าต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าผ่านได้เทคนิคถือว่าใช้ได้นะครับจะเปลี่ยนแนวโน้มทันทีนะครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าผ่านหนึ่งห้าสามสามเราอาจจะมองไกลนิดนึงถึงครึ่งปีหลังนะไม่ใช่ไม่ใช่เพียงไตรมาสเดียวอาจจะเห็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับอันนั้นก็ดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแล้วก็ในภาพของตัวทางเทคนิคนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันเกิดสัญญาณเรียกว่า positive divergence กับทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นะครับคือจุดต่ำสุดของ Index เนี่ยปรากฏลดลงนะฮะแต่ก็ว่าในส่วนของตัวจุดต่ำสุดของ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นั้นตอนนี้ปรับตัวขึ้นได้เรื่อยๆนะแสดงว่าโมเมนตัมในเชิงของตัวเทคนิคตอนนี้กำลังจะเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มเหมือนกันนะครับแต่เป็นเรื่องที่ว่าต้องทะลุหนึ่งห้าสามสามที่ว่านะฮะถึงจะเปลี่ยนแนวโน้มครับ
ได้ค่ะคุณต้นขอบคุณนะคะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ของคุณเผดิมภพสงเคราะห์ก็เคลียร์นะคะ